สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในประเทศ พี่น้องที่ไปสู่การสู่งานอยู่ต่างประเทศ พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านสู่คนครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าทางช่องวารินพาแซบ channel พี่น้อง ก็ฝากแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ได้แกงเห็ดปวกพี่น้อง แกงเห็ดปวก อันนี้ทางนี้เป็นซุปพี่น้อง ผักกับผักแกล้มก็ได้บักถั่ว ผักกาดหิน บักเขือพี่น้อง <coughs> เอา มาแซ่บๆ นำผมพี่น้อง สู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิเป็นทางใกล้ทางไกลพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ อุ่นๆ ขออนุญาตไว้ทางใต้พี่น้อง เอาไว้เทิงๆ มันขัดขวางการทาเลียจักหน่อย เอา ก็คือเก่าพี่น้อง ก่อนสิลงมือ บ่ว่าสิเป็นภาพหรือวาจาอันใดที่เฮ็ดลงไปบ่ถูกบ่ควร ก็ขอโทษขออภัยพี่อภัยน้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มาพี่น้องมา คือเก่า คำแรกเพื่อพี่เพื่อน้องสู่ผู้สู่คน โอ้ คือบุบไม้บุบบับโลดแท้ คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง แกงเห็ดใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง คัก ป่นเห็ดปวก ซุปเห็ดปวก ป่นแหม มันหวานจ่วยๆ พี่น้อง โอ้ คักพี่น้องคัก ซุปใส่กบน้อยพี่น้อง เข้าท่าขนาด โอ้ย ถ้วยคำใหญ่ๆ กันนะ รุ่นกวดเอาเลยพี่น้อง คุยจนถ้วยแตก โอ้ คักพี่น้องคัก โอ้ย มันเป็นจั่งใด๋ก็พี่น้อง คืองุบง่ายงุบง่ายอยู่แต่ เอ้า โอ้ ทางหลังก็สิเป็นบรรยากาศพี่น้อง เขียวๆ งามๆ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา อยู่กินกับธรรมชาติพี่น้อง แกงเห็ดปวกเนื้อมันสิกรึบกรึบกรึบพี่น้อง แซ่บ มีรสชาติหวานๆ จักหน่อยซะล่ะพี่น้อง ซุปเห็ดนี่กินกับพ่อเฒ่าบ่ได้ มันมีน้อย คันแม่นกินกับพ่อเฒ่านี่ย้านผิดกันอยู่พี่น้อง คำเข้าก็แฮงใหญ่ๆ ซะละบาด โอ้ คักๆ พี่น้องครับ กวดเหมือนกันนะพี่น้อง เอา ของแปลนพินดินแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง ก็เอาเป็นว่าเบิดคือเก่า แกงเห็ด ถ้วยบักใหญ่ ซุปเห็ด หมด ข้าวเกรียบเบิดติ๊บคือเก่าพี่น้อง เอา แซ่บคือเก่าพี่น้อง ครบรส เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนคือเก่า เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ว่าผมสิได้เมนูหยังแซ่บๆ มาฝากพี่ต้อนน้องอีกครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปกับภาพบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา นกฮ้องเจี๊ยวจ๊าวจักหน่อยพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ